ครับ สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่เอฟซี หล้าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีช่องทรงชาแนลครับ วันนี้ก็มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่ มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่สุขนะครับเนาะ ฝนตกเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตก ตั้งแต่เช้ามานี่ ตกระรึม ตกระรึม เอา เป็นยังไงแถวบ้านพี่น้อง <laughs> ฝนมาบ่ ฝนมาบ่บ้านนี้ อากาศเย็น มืดครึ้ม มืดครึ้มครับ ตอนนี้ก็ประกอบอาหารเสร็จแล้วสองสามอย่างเนาะ กำลังต้มผักขี้เหล็ก <laughs> มีญาติโยมมากราบหลวงปู่ ตอนนี้ฝนตกก็เลยเข้าไปในศาลาครับ วันนี้ วันนี้ฝนตก ฝนตก ต้องเข้าไปในศาลาเนาะครับเนาะ ก็มาคุยกับหลวงปู่ข้างในแล้วเด้ มันคุยกับหลวงปู่แล้ว ใครคุยรู้เรื่องแล้วก็กลับกันแล้ว จึงอยู่ไว้เนาะ เดือนนี้สิงหา เข้ามาใกล้กลางเดือนแล้วเนาะครับเนาะ เห็นพี่กรรชัย หล้าอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดเนาะ ได้มาลัยเอฟซีที่มอบให้เนาะ เฉพาะกิจว่าซั่นเว้ย บัก 180,000 ว่าซั่น <laughs> เฉพาะกิจ 180,000 จะทำการไลฟ์สดในวันที่ 18 สิงหาคมเนาะ จากวันที่ 17 เลื่อนมา 18 เนาะ มีศิลปินรับเชิญ น้องอาอาย <laughs> น้องอาอายจะมานะครับ รับเชิญ 139 บาท กลุ่มปิด อ้าว ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพจบอสโจ ส่วนมาลัยเปิดวงก็ 300,000 กว่าแล้วเนาะ เราคิดยัง ก็ยังไม่จบเนาะ ยังจะไปเรื่อยๆ
เครื่องแกะคืออัพไป
ฝนระลึมพี่น้องเอ้ย ฝนระลึม น่าจะทั้งวันแล้ววันนี้ ฝนระลึมเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับเนาะ ก่อนเปิดวง ช่วงเตรียมความพร้อม มีศิลปิน
เอาไปในศาลาเยอะ
เขามีศิลปิน มีศิลปินมา
อยู่ในศาลา เดินมาก็เนี่ย มานี่
มีศิลปินมาเสริมทัพหลายๆ ศิลปิน แล้วก็มีลงก็บ้างก็มี เอา หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเนาะ นั่นแหละ ช่วงเปิดวงเราจะรู้ว่ามีใครนะครับเนาะ ศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ก็เปลี่ยนแปลงมากมาย ได้วัดศิวดลไปเป็นทีมพระเอกนำทีมงานเนาะ น้องมานะเพชรบ้านแพงก็เนาะไปสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอา สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้อ๊อฟสุรพล มาเป็นพระเอก แล้วก็ยังมีอีกหลายศิลปิน โอ้ ปีนี้ เอา จากวันเปิดวงอะไรเนาะ จึงจะทราบว่ามีศิลปินใครบ้าง ใครบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงฝนเริ่มมาตกชุกนะครับ 2-3 วันติดๆ กัน แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะ ก็พอชุ่มชื่น ชาวนาก็ยังรออยู่ ยังรออยู่นะครับ แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่มาตก ทำให้ข้าวที่เริ่มแห้งแล้งเนาะ ก็เริ่มมีดินชุ่มๆ ขึ้นมา อ้าว เขียวขจีขึ้นมาคืน สิงหากันยาก็เป็นช่วงเดือนฝนเนาะ ต่อไปถึงตุลานะครับ เข้าพฤศจิกาก็จะเริ่มเย็น <laughs> พี่น้องเอ๋ย ก็มีรถญาติโยมนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆ เนาะ มากราบหลวงปู่ มาร่วมถวายสังฆทงสังฆทาน อาบน้ำมนต์นะครับ ต่างๆ ช่วงนี้มีสอบ กพ. มากมายครับ ก็มีมาหาหลวงปู่ มากราบหลวงปู่ รับน้ำมนต์ไปหลายนะครับ หลายรายหลายท่าน ก็ให้ผ่านนะครับ สอบผ่านทุกรายไปเนาะครับเนาะ
โอ้ยคนนั้น ไอ้คนอ้วนๆคนนุ่นๆ
นั่นเลย
ไอ้คือเรียกเข้านะ เออมันเคยมา
เออโอ้ยมันมืดเอ้าที่นี่แจ้งมาบัดนี้ โอเค <laughs> ไปเตาะถูกบอล มืดมืดเอามืดเอาเลยโอ้
ขับไปในศาลานี่
เอามีญาติโยมมานะครับมาถวาย ภัตตาหารมาถวายสังฆทานนะครับเนาะ เข้าไปในศาลา ครับเพราะว่าข้างนอกฝนตก ข้างนอกฝนตกฝนตก แม่ครัวก็กำลัง
ต้องใช้อันนั้นมันแรงโหด
ประกอบอาหารอ้าว
นะ
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
คุณแต่ก็กิน คุณ
ตอนนี้ก็2 โมงกว่าเนาะ2 โมงกว่า3 โมงกว่านะครับเนาะก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เนาะครับเนาะ อ้าว
เหลือยัง
รอ <laughs> แต่ถวายภัตตาหารพร้อมกันเนาะครับเนาะ
เหลือยัง เหลือไหม มาตั้งเออเดี๋ยวก็ใส่ถ้วยในหุ่นเลย
ฝนตก
แล้วก็มากัน
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องทรงชาแนลด้วยครับเด้อครับ
ได้ค่ะ
อ่าได้ อันนี้เอาไว้นี่แต่เขาใส่หม้อข้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะวิธีนี้
โอ้เอา ญาติโยมมาถวายภัตตาหาร
แล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อให้เป็น
เอาไปเถอะ
ถ่าย
เอาหม้อข้าวใส่นี่ตักหม้อข้าวใส่นั่นเลยจ้ะ
ให้เพื่อนดู เออครับ กับมาเข้าใส่ ไอ้นั่นนะครับ
กดใส่ด้วย
โถนั่นเลยครับ ครับ
เอาเดี๋ยวเอาตะเกียบ
อันตะเพียแกดู
จ้ะตักเลยตักเลยจ้ะ
โอเคครับ
เตรียมพร้อมมาหมดเลย
อ้าวโมทนาสาธุด้วยครับ
มากับพี่พันกับคุณ